พี่ศรีมาแล้วจ้า หลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมีคำวินิจฉัยต่อกรณีของคุณศักดิ์สยามเนี่ยนะคะ เรื่องราวเนี่ยจะต้องไปอยู่ที่ปปช.ก็รอดูอยู่ว่าใครจะไปยื่นต่อ ก็ปรากฏว่าเป็นพี่ศรีนั่นเองนะคะทุกคน โดยพี่ศรีบอกว่าเดี๋ยวจะไปยื่นปปช.ค่ะ เอาผิดจริยธรรมร้ายแรงกับทางคุณศักดิ์สยามในวันพรุ่งนี้นะคะ จากกรณีที่ทางสสจำนวน ห้าสิบสี่ คน เขาได้มีการยื่นคำร้องต่อประธานสภาว่าคุณศักดิ์สยาม ซึ่งขณะนั้นเนี่ย เป็นรัฐมนตรีคมนาคม ยังคงไว้ซึ่งหุ้นส่วน แล้วก็ยังเป็นผู้ถือหุ้น แล้วก็เป็นเจ้าของห้างหุ้นส่วนจำกัดบุรีเจริญคอนสตรักชั่นอย่างแท้จริง ซึ่งจะทำให้ผู้ถูกร้องเนี่ยนะคะ เข้าไปเกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการหุ้น หรือกิจการของห้างหุ้นส่วน เป็นการกระทำอันเป็นการต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ประกอบพรบการจัดการหุ้นส่วนและหุ้นของรัฐมนตรีมาตรา สี่ วงเล็บหนึ่ง เป็นเหตุให้ความเป็นรัฐมนตรีของผู้ถูกร้องสิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วรรคหนึ่ง วงเล็บห้า หรือไม่นั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะ เป็นการปกปิดและแจ้งบัญชีทรัพย์สินในการเข้าดำรงตำแหน่งต่อปปช.อันเป็นเท็จ กรณีบริษัทศิลาชัยบุรีรัมย์ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง จำกัด และห้างหุ้นส่วนจำกัดบุรีเจริญคอนสตรักชั่น ที่การแจ้งบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินของคุณศักดิ์สยามเนี่ยอาจไม่ถูกต้องตรงตามความเป็นจริง ส่อเจตนาปกปิดทรัพย์สินค่ะทุกคน เพราะเป็นเจ้าของที่แท้จริงในทรัพย์สินของเอกชนทั้งสองแห่ง และมีพฤติกรรมน่าเชื่อว่าใช้อำนาจหน้าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเนี่ยเอื้อประโยชน์ให้กับห้างหุ้นส่วนจำกัดบุรีเจริญคอนสตรักชั่น เข้าทำสัญญากับกระทรวงคมนาคมหลายโครงการ ต่อมาศาลรัฐธรรมนูญได้มีมติโดยเสียงข้างมาก เจ็ดต่อหนึ่ง เมื่อวานนี้นะคะ ซึ่ง วินิจฉัยว่าความเป็นรัฐมนตรีของคุณศักดิ์สยามเนี่ยสิ้นสุดลงเฉพาะตัวนะคะ นับตั้งแต่วันที่ศาลมีคำสั่งให้ผู้ถูกร้องเนี่ยหยุดปฏิบัติหน้าที่ก็คือตั้งแต่วันที่สามมีนาคมปีที่แล้วแล้ว เนื่องจากคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนั้นเป็นเด็ดขาด มีผลผูกพันรัฐสภาครม.ศาลองค์กรอิสระ และหน่วยงานของรัฐตามรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยสิบเอ็ด วรรคสี่ ประกอบมาตรา ห้า ดังนั้นค่ะ การกระทำของคุณศักดิ์สยามดังกล่าว ซึ่งกระทำในขณะที่ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเนี่ยนะคะ พี่ศรีบอกว่าจึงอาจเข้าข่ายการฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง ตามที่รัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อย สิบเก้า บัญญัติไว้ด้วย จึงเป็นหน้าที่ของปปช.ที่จะต้องดำเนินการนำคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะคะ มาไต่สวนและยื่นศาลฎีกาให้ลงโทษตามครรลองของกฎหมายต่อไปอ่าเอาจริงๆเนี่ย อันนี้ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะทุกคน เพราะว่าถ้าเรามาดูเรื่องราวเนี่ยอื้อหือ กรณีของคุณศักดิ์สยามเนี่ยก็น่าเป็นห่วงอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะ กรณีศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเหมือนเป็นดาบแรก แต่เดี๋ยวจะมีดาบสองดาบสามดาบสี่อีกหลายๆดาบตามมาเลยแหละ อันนี้ก็เหมือนจะเป็นอีกหนึ่งดาบที่ทางพี่ศรีจะไปร้อง แต่ถ้าไปดูนะคะ นอกเหนือจากเรื่องของมาตรฐานทางจริยธรรมร้ายแรงแล้วเนี่ย แอนไปเจอบทความจากทางกรุงเทพธุรกิจอะค่ะ เขาบอกว่ายังมีอีกประมาณห้าคดีได้นะคะทุกคน คดีแรกเนี่ยคือคดีฟอกเงิน ซึ่งคำวินิจฉัยเนี่ยระบุชัดเลยนะคะว่าคุณสุภวัฒน์และหจก.บุรีเจริญเนี่ยไม่เคยเกี่ยวข้องหรือสัมพันธ์ใดๆกับภูมิใจไทย แต่ช่วงเวลาภายหลังที่คุณศักดิ์สยามเนี่ยโอนหุ้นให้กับคุณสุภวัฒน์และหจก.บุรีเจริญเนี่ยกลับบริจาคเงินค่ะทุกคน หรือทรัพย์สินให้กับพรรคการเมืองที่คุณศักดิ์สยามเนี่ยมีตำแหน่งเป็นเลขาธิการพรรค นี่ยังไม่นับรวมนิติกรรมอำพรางอื่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเงินที่คุณสุภวัฒน์เนี่ยนำมาซื้อกองทุนสองรายการก้อนแรกสามสิบห้าล้าน จากบริษัทศิลาชัยก้อนที่สอง ห้าสิบหกจุดเจ็ด ล้าน จากบริษัทศิลาชัย สามสิบหกจุดเจ็ด ล้าน แล้วก็หจก.บุรีเจริญ ยี่สิบ ล้าน ซึ่ง ศาลเชื่อว่าเป็นเงินของคุณศักดิ์สยามคดีที่สองหัวประมูลค่ะ เมื่อศาลวินิจฉัยว่าการโอนหุ้นของคุณศักดิ์สยามเนี่ยเป็นไปอย่างมีพิรุธหรือมีเหตุอันควรเชื่อว่าคุณศักดิ์สยามและคุณสุภวัฒน์เกษมสุขเนี่ยมีอาเกษมสุดมีการตกลงนำเงินของคุณศักดิ์สยามทำธุรกรรมต่างๆในรูปแบบนอมินีโดยขั้นตอนสุดท้ายนำเงินนั้นซื้อกองทุนต่างๆกลับมาเป็นของคุณศักดิ์สยามดังเดิมหรือสรุปง่ายๆก็คือคุณศักดิ์สยามเนี่ยยังเป็นเจ้าของหรือผู้ถือหุ้นเช่นนี้ในยุคที่คุณศักดิ์สยามเป็นรัฐมนตรีคมนาคมขณะนี้หจก.บุรีเจริญก็รับประมูลงานของกระทรวงระหว่างปี หกสองถึงหกสี่ รวมเนี่ยหนึ่งร้อยสี่โครงการค่ะมูลค่าเท่าไหร่รู้ไหมคะทุกคน หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบแปด ล้านบาทจะถือเป็นการได้ประโยชน์จากการก่อสร้างหรือประมูลงานรัฐหรือไม่อย่างไร คดีที่สามค่ะ คดีปลอมแปลงเอกสารและใช้เอกสารปลอมเช่นบิลน้ำมันที่คุณสุภวัฒน์เนี่ยเมื่อเป็นหุ้นส่วนผู้จัดการในหจก.บุรีเจริญเนี่ยไม่ได้กำหนดค่าตอบแทนแก่ตนเอง ดังที่คุณศักดิ์สยามเนี่ยเคยทำเมื่อเป็นหุ้นส่วนผู้จัดการแต่อย่างใดแต่กลับปรากฏใบเสร็จรับเงินค่าน้ำมันจำนวนหนึ่งมีการระบุเลขทะเบียนรถยนต์ของคุณศักดิ์สยามสองคันตามที่แจ้งไว้ในบัญชีทรัพย์สินของปปช.โดยระบุในใบเสร็จว่าติดตามนายแต่คุณศักดิ์สยามกลับชี้แจงตามคำแถลงปิดคดีว่าไม่ทราบว่าสุภวัฒน์เนี่ยเคยขอใบเสร็จรับเงินค่าน้ำมันไหมแล้วก็ไม่เคยได้รับเงินค่าน้ำมันจากหจก.บุรีเจริญหรือสั่งพนักงานขับรถนำบินไปเบิกค่าน้ำมันจากหจก.บุรีเจริญวินยูชนย่อมไม่นำใบเสร็จรับเงินหรือความสัมพันธ์กับผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองมาใช้เบิกเงินกับหจก.บุรีเจริญที่เป็นธุรกิจต้องห้ามเพื่อไม่ให้ผู้ถูกร้องมาเกี่ยวข้องทั้งทางตรงและทางอ้อมกรณีพิรุธน่าสงสัยในประเด็นดังกล่าวคดีที่สี่ค่ะ คดีแจ้งบัญชีทรัพย์สินอันเป็นเท็จโดยประเด็นนี้มีการมองว่าในการยื่นรายการแสดงบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินของคุณศักดิ์สยามต่อปปช.กรณีเข้ารับตำแหน่งสสเมื่อปีหกสองเนี่ยระบุว่าคุณศักดิ์สยามมีทรัพย์สินรวมหนึ่งร้อยสิบห้าล้านมีเงินสดและเงินฝากเนี่ยประมาณเจ็ดสิบหกล้านกว่าไม่มีหนี้สินเมื่อดูในรายละเอียดค่ะมีการตั้งข้อสังเกตว่าเงินจากการโอนหุ้นบริษัทนี้ข้างต้นหลายร้อยล้านบาทซึ่งเกิดขึ้นก่อนวันที่คุณศักดิ์สยามเนี่ยจะเข้ามาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีนั้นไม่ได้แจ้งต่อปปช.ค่ะทุกคนและคดีที่ห้าคือคดียุบพรรคกรณีหจก.บุรีเจริญบริษัทศิลาชัยบุรีรัมย์หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งจำกัดรวมถึงธุรกิจในเครือตระกูลชิดชอบซึ่งศาลวินิจฉัยว่ายังเป็นของคุณศักดิ์สยามเคยบริจาคเงินเข้าพรรคภูมิใจไทยคดีนี้อาจมีความเชื่อมโยงไปถึงคดีที่หนึ่งก็คือคดีฟอกเงินการพบพิรุธการตั้งใจบริจาคเงินหลังคุณศักดิ์สยามโอนหุ้นให้คุณสุภวัฒน์ซึ่งหากแหล่งที่มาของเงินบริจาคเป็นไปโดยมิชอบก็สุ่มเสี่ยงที่จะขัดต่อมาตราเจ็ดสิบสองของพรบพรรคการเมืองเหมือนอย่างกรณีของคุณธนาธรนะคะ ตอนนั้นเนี่ยเป็นหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ให้พรรคกู้ยืมเงินหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดกว่าล้านก่อนที่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยจะวินิจฉัยว่าเงินดังกล่าวถือเป็นเงินบริจาคหรือประโยชน์อื่นใดที่ต้องห้ามตามมาตราหกสิบหกวรรคสองรวมทั้งฝ่าฝืนมาตราเจ็ดสิบสองของพรบพรรคการเมืองเป็นเหตุให้ยุบพรรคและเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งกรรมการพรรคเป็นเวลาสิบปีเพราะฉะนั้นค่ะ แม่งานนี้บอกเลยขอร้องเพลงนี้ว่าอุ๊ยถ้าร้องเพลงจะเป็นการไปซ้ำเติมเขาไหมอะ แหมใจนึงก็อยากร้องใจนึงก็เกรงว่าจะเป็นการซ้ำเติมงั้นเอาเป็นว่าพูดได้ไหมว่าอาการน่าเป็นห่วงอ่าแบบนี้ก็แล้วกันนะคะ